สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวนะคะ วันนี้ตีก็จะพาทุกคนยังอยู่ที่นะคะ เขาน้ำหนาวเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ค่ะก็ดูก็ชมกันนะคะ ทุกคนดูนะคะว่าสองข้างทางนะคะ จะเป็นภูเขาทั้งสองข้างแบ่งภูเขาออกเป็นสอง เรียกว่าเป็นสองส่วนนะคะสองส่วนก็คือ ทำถนนทำได้สุดยอดจริงๆนะคะ ดูความเก่งความสามารถความที่สามารถนำใช้นะคะที่สามารถนำใช้ถนนแบบนี้เลยนะคะอ้อมตามภูเขาอย่างนี้เลยนะคะ บางที่ก็แบ่งภูเขาออกเป็นสองส่วนเลยนะคะ ทุกคนโอ้โหทำได้ดีทำได้เก่งและทำได้สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้จะถนนนี่ค่ะ ข้างบนจะเป็นภูเขานะคะ แต่ว่าการขับรถใกล้ภูเขาอย่างนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าบางที่ก็มีดินเจือนหรือว่าหินเจือนลงมานะคะ เพราะว่าหน้านี้ก็หน้าฝนดูสิคะโอ้โหสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน แบ่งภูเขาออกเป็นสองส่วนสวยมากๆเลยค่ะข้างนี้ก็ภูเขาข้างนี้ก็ภูเขาแต่เวลาฝนตกลงมาตีว่าน่าจะสวยกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าอันตรายนิดนึงนะคะ ถ้าฝนตกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหินเจือนหรือว่าดินเจือนลงมาได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็มีป้ายบอกไว้อยู่นะคะ ทุกคนก็ระมัดระวังนะคะ ถ้าใครมาตอนหน้าฝนนะคะ หน้าฝนแล้วหลังจากฝนหยุดตกนี่จะมีหมอกนะคะ จะมีหมอกเพิ่นเรียกว่าน้ำหมอกนะคะ น้ำหมอกหรือว่าหมอกควันหมอกนะคะ ออกจากภูเขานะคะโอ้ยสุดยอดสวยจริงๆค่ะ จุดนี้โอ้โหเนาะค่ะ ทุกคนก็อันนี้เราก็มาอยู่ที่โค้งนะคะ อยู่ที่โค้งก็มีวิวธรรมชาตินะคะ ทุกคนอยู่ที่เขาน้ำหนาวนี่ถ้าใครไม่เคยมาหรือว่าใครที่ใครมาแล้วก็บอกได้เลยว่าจะติดใจนะคะ ตียังจะกลับมาอีกอยู่เลยนะคะ ถ้าตีลงไปแล้วตีจะมากลับมาถ่ายอีกอยู่นะคะ มาเที่ยวชมบรรยากาศดูสะพานนะคะ สะพานนะคะเนี่ยสะพานสวยมากๆเลยนะคะ สะพานทำได้ดีทำได้งามทำได้สวยจริงๆค่ะทุกคนนะคะ ป้ายมีข้างบนอ่านกันเอานะคะ อ่านไม่ออกนะคะ <laughs> ที่อ่านไม่ออกนะคะ ดูนะคะ เพราะว่ามาที่เขาน้ำหนาวนี่อากาศอยู่ข้างบนนี้จะหนาวเยือกเย็นอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกคนไม่ว่าคุณจะมาตอนที่ว่าหน้าร้อนก็อากาศเย็น หน้าหนาวก็อากาศเย็นอย่างตีมาวันนี้ก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดูนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนบางที่ไม่เห็นแดดเลยนะคะ บางที่ก็มีแดดแต่ว่าอากาศเย็นเย็นอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกคนนะคะ จุดเนี้ยเย็นอยู่ตลอดเวลาตีมานี่มือนี่สั่นเลยนะคะ มือสั่นเลย ต้องได้ใส่ กินน้ำอุ่นนะคะกินน้ำอุ่นใส่เสื้อแขนยาว2ชั้นนะคะชั้นที่3คือเสื้อธรรมดานะคะ3ชั้นนะคะตีใส่เสื้อวันนี้นะคะ ที่นั่งรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็พอดีนั่งรถมอเตอร์ไซค์เครื่องนะคะขึ้นเขารถมอเตอร์ไซค์รถเวฟ110นะคะเวฟ110ใช้เวลาใช้มา ได้10ปีแล้วนะคะ10กว่าปีแล้วก็ ยังแรงอยู่นะคะขนาดขึ้นเขายาว7กิโลนะคะขึ้นเขายาว7กิโลยังขึ้นได้ตี แค้นน้ำมันอึกอึกตีนึกว่าสิได้ซุกขึ้นมาตีคิดว่าจะได้ซุกรถขึ้นเขาซะแล้วนะคะทุกคน <laughs> วันนี้โอ้โหถือว่าอึกสุดๆนะทนสุดๆเลยนะคะรถคันนี้นะคะก็ถือว่าสุดยอดนะคะเพราะว่าเวฟ110เวฟ110ก็น้ำหนักก็2คนก็130กิโลนะคะ130กิโล2คนตี45กิโลนะคะ โอ้โหนะคะรถขึ้นเขาเกือบไม่ไหวนะคะรถน่ะขึ้นเขาเกือบไม่ไหวทุกคน ก็ค่อยๆพากันขึ้นขนาดขึ้นเกียร์หนึ่งนะคะเนี่ยขึ้นเกียร์หนึ่งเกือบขึ้นไม่ไหวนะคะดูรถปิกอัพเพิ่นวิ่งขึ้นนะคะถ้ารถเกียร์ออโต้นี่ ต้องระมัดระวังนะคะรถเกียร์ออโต้ต้องชำนาญทางนิดนึงนะคะถ้าจะมานะคะถ้าใครที่มาแล้ว แบบไม่เคยมาแล้วแบบมาสาวอย่างตีมาอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าถนนคัน บางที่ถ้าฝนตกถนนอาจจะลื่นนะคะและเวลาขับรถต้องระมัดระวังห้ามไปกินเลนเขาเลยนะคะเพราะว่า เวลารถอยู่ทางโค้งเนี่ยเราจะไม่เห็นรถนะคะเราจะไม่เห็นรถเพราะว่ารถจะมาทางโค้งมันจะบังเขาหรือว่าบังต้นไม้ใบหญ้าอยู่ในภูเขานะคะ จะเป็นเขาอย่างนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ที่ตรงนี้ก็มี ช้างนะคะมีช้างเดินผ่านนะคะช้างป่าแต่ละตัวนี้ เห็นเพื่อนว่าจะจับ GPS ทุกตัวนะคะติด GPS ทุกตัว นะคะเขาสวยมากๆเลยนะคะทุกคนนะคะ มีภูเขาอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละบรรยากาศดีสุดยอดนะคะอากาศไม่เคยร้อนอากาศเย็นตลอดเวลานะคะ ทุกคนก็ดูเอานะคะนะคะ อันนี้จะเป็น เพิ่นหมาย แดงๆไว้ตรงนี้หมายความว่าน่าจะว่าลงเขานะคะตอนนี้ตีขึ้นเขานะคะตอนนี้ตีขึ้นเขานะคะ รถ <laughs> รถเริ่มบืนแล้วนะคะจะไหวไหมเนาะ <laughs> รถตีเริ่มบืนแล้วนะคะเพราะว่าเขาขึ้นเขาตัวนี้ตรงนี้นี่ประมาณ เขายาวประมาณ7กิโลนะคะขึ้นเขาอย่างเดียวเลยนะคะ ขึ้นเขาอย่างเดียวเหมือนไม่ชันแต่ว่าชันนะคะ เหมือนไม่ชันแต่ว่าใช้เวลาแบบ ระยะทางไกลอะค่ะว่าชันมากก็ไม่ชันมากแต่ว่าหนทางมันเป็น เลี้ยวรถคดเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้ค่ะ ก็คือไปตามภูเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายถนนเป็นเลี้ยวรถคดเลี้ยวแบบนี้ค่ะ โอ้ถ้าใครมานำรถ เป็นประเภทรถปิกอัพรถตู้ก็พากัน เตรียมยาแก้วินแก้เมามาด้วยนะคะ ไม่งั้นบอกได้เลยว่าไปไม่ถึงที่ไม่ถึงทางแน่นอนอ้วกแตกก่อนนะคะทุกคน นี่ขนาดตีนั่งมอเตอร์ไซค์ตียังบินเลยนะคะตียังบินเลยตีวินรถเลยนะคะเนี่ย รถขึ้นเขาแทบไม่ไหวนะคะ ทุกคนต้องขนาดใส่เกียร์หนึ่งนะคะเนี่ย เพราะว่ารถขึ้นเขายาวมากเลยนะคะ7 กิโลนะคะทุกคนตรงนี้เห็นเขาเขียนป้ายข้างล่างนะคะ ทางขึ้นเขาประมาณ7 กิโลประมาณนี้ค่ะ เขาก็ ชันว่าชันมากไหมก็ไม่ชันมากนะคะ ถนนจะเป็นเลี้ยวรถคดเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันขึ้นไกลแล้วทีนี้แรงดันรถเราแทบจะไม่ขึ้นไม่ได้เลยนะคะ รถตีก็ ใช้มานานแล้วก็ความแรงก็ไม่น่าจะแรงสักเท่าไหร่ละค่ะ เพราะว่าใช้มา10 กว่าปีแล้วล่ะ รถเวฟ110คันนี้ นะคะแต่ไปกับตีทุกที่ทุกทางทุก สถานการณ์นะคะ ถือว่าสู้ซนกันอย่างสุดๆเลยนะคะรถคันนี้นะคะ บรรยากาศดีดีค่ะทุกคนใครที่เคยขึ้นมาแล้วก็อยากขึ้นมาอีกนะคะ อยากขึ้นมาเพราะว่า มา สูดอากาศที่ บริสุทธิ์ อากาศที่เย็นแบบ เย็นถึงว่าถ้าใครใส่เสื้อแขนสั้นก็ถือว่าเย็นจับใจเลยนะคะขนาดตีใส่เสื้อแขนยาว2ตัวนะคะเสื้อแขนยาว2ตัวคางกระต่ายยังฟัดกันเลยนะคะตี <laughs> ยังหนาวนะคะหนาวมากหนาวมากเพราะว่า ขึ้นมาข้างบนนะข้างล่างอะแดดร้อนอยู่อุณหภูมิถือว่าประมาณ20กว่าขึ้นมาข้างบนนี่ตีว่าประมาณสัก9องศา10องศาได้มั้งตีว่าหรือว่าจะ5องศาเลยมั้ง เพราะอากาศมันเย็นจริงๆนะคะทุกคนถ้าใครไม่ไปสัมผัสไม่รู้นะคะว่าจริงหรือเปล่าแล้วทีนี้วันนี้ก็เป็น อากาศนี่ค่ะจะมีป้ายบอกเลยนะคะว่าระวังช้างป่านะคะ เขียนว่าป้ายบอกอย่างดีเลยนะคะมีป้ายบอกถ้าใครโชคดีมาก็เจอนะคะถ้าใครโชคดีมาก็เจอช้างป่านะคะ แต่ตีไม่เห็นหรอกนะคะตีมาตีไม่เห็น นะคะ เพราะว่าเขตนี้น่าจะมีช้างป่าเดินผ่านประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเขียนบอกไว้ให้ทุกคนระวังด้วยแล้วก็ เราก็ขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าถนนมันเนี่ยค่ะจะมีรูปช้างให้ดูเลยนะคะเนี่ยค่ะจะพามาประจนภัยทางช้างป่านะคะ ทางช้างป่า ถนนสวยมากเลยนะคะถนนน่าจะทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะเพราะว่าขีดเส้นสอง เส้นคู่ขนานแบบนี้ก็คือห้ามแซงยังไงก็แซงไม่ได้อยู่แล้วล่ะค่ะ <laughs> ใครที่ไม่เคยมาหรือว่าไม่เคยมาก็ถ้าจะมาก็ให้ ดูสภาพรถให้ดีนะคะว่าพร้อมเต็มร้อยไหมนะคะเพราะว่าการขึ้นเขาลงเขา มันเป็นทางเลี้ยวรถคดเลี้ยวแบบบอกไม่ถูกอะค่ะดูเอาแล้วก็แล้วกันนะคะทุกคนแต่ตีเองตียังเวียนหัวเลยนะคะขนาดนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะตียังเวียนหัวเลยนะคะถ้านั่งรถตู้รถเก๋งรถปิกอัพนี่ตีว่าอ้วกแตกแน่นอนเลย ตี บอกได้เลยว่าอ้วกแตกตีอะ ดูนะคะเป็นทางเป็นวงกลมไปเลยก็ว่าได้นะคะ ดูถนนนะคะ เดี๋ยวเป็นวงกลมอย่างนี้เดี๋ยวก็หักศอกกลับคืนมาอีกนะคะ แล้วก็เป็นวงกลมไม่พอนะคะก็ ขึ้นเขาด้วยนะคะขึ้นนูนนะคะ ขึ้นนูน นี่แหละแบบพวกคุณเห็นนี่แหละค่ะขึ้นนูนแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นนูนแบบนี้ก็ความยาว7 กิโลนะคะทุกคนใกล้หรือเปล่าขึ้นนูนเขาแบบนี้7 กิโล จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเลยนะคะถนนนี้จะอยู่ข้างบนถึงเขานะคะทุกคน นะคะดูเอาดูกันไปเรื่อยๆนะคะชมวิวกันไปเรื่อยๆชมถนนหนทางนะคะ แล้วค่ะก็พาทุกคนมาเที่ยวที่ ผา เขาน้ำหนาวนะคะเขาน้ำหนาวแล้วก็ลงจากเขาน้ำหนาวตีก็จะพาไปที่ สะพานห้วยตองนะคะสะพานห้วยตองตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เขาน้ำหนาวอยู่ตอนนี้เราก็ เอาแบบละเอียดทุกโค้งทุก พื้นที่นะคะเพราะว่ามันแต่ละพื้นที่ไม่อยากละสายตาเลยนะคะแต่ละพื้นที่มีแต่ที่สวยๆงามๆเต็มที่ ไปตรงที่มีภูเขาจะมี ทะเลหมอกเขาไม่ใช่ว่าทะเลหมอกหรอกค่ะจะมีอายน้ำหมอกออกจาก รีบหินเนี่ยค่ะหลืบหิน จะมีควันออกมานะคะจะมีควันออกมาคล้ายๆ เมฆหมอกนะคะเมฆหมอก สวยอะค่ะทุกคนมันสวยมากสวยจริงๆนะคะบรรยากาศตอนเช้าๆยิ่งดีเลยแต่ว่าอากาศนี่เย็น เย็นถึงจับใจเลยล่ะค่ะเย็นมากๆเลยนะคะที่ตรงนี้ นะอันนี้น่าจะเป็นที่พักรถนะคะตรงนี้แล้วก็ ถ้า นี่ก็เป็นเขตป่าไม้เนาะเขต เรียกว่าเขตอนุรักษ์นั่นแหละค่ะ เรียกว่าเขตอะไรเนาะที่ว่าเรียกว่าเขตอนุรักษ์มันเรียกว่า ป่าสงวนหรือเปล่าค่ะ ประมาณนี้นะคะถ้าตีพูดผิดตีก็ขอโทษขออภัยนะประมาณว่าป่าสงวนนี่แหละค่ะ โอ้โหหน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยนะคะทุกคนนะคะหน่อไม้ป่งมากเลยนะคะ <laughs> แนมหน่อไม้ไปตามทางนะคะแนมหาของกินนะคะทุกคนแนมหาของกินหน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยนะคะเห็ดนี่นู้ตีว่าน่าจะเยอะเลยล่ะเห็ดประเภทเห็ดหน้าขาวเห็ดละโงกเห็ดนั้นประมาณนี้นะคะเพิ่นให้เก็บนี่เพิ่นไม่น่าจะให้เก็บเพราะว่ามันมีสร้างมีอะไรอยู่ตรงนี้กลัวอันตรายเป็นอันตรายนะคะเขตป่าสงวนด้วยประมาณนี้นะคะ ตีก็พูดอันนี้น่าจะเป็นสถานที่พักรถนะคะทุกคนนี่ค่ะถนนแต่ตีเองตีก็เมารถได้เลยนะคะเพราะว่าถนนมันเลี้ยวรถคดเลี้ยวสุดยอดเลยนะคะใครที่จะมาก็เกียมยาดมมาด้วยนะคะเกียมยาดมยาหม่องมาให้ดีนะคะยาแก้วินประเภทเนี้ยกินไว้มาเลยยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่าโอ้โหตีเองตีขนาดนั่งรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ลมเป่าหน้าอยู่ตลอดเวลายังรู้สึกว่าตัวเองทั้งเมื่อยทั้งวินทั้งเหนื่อยทั้งเพลียด้วยนะคะต้องไปหาอะไรกินเผ็ดๆนะคะหาอะไรกินเผ็ดๆเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยค่ะหาผลไม้กินแบบส้มๆมันไม่หวานนะคะแต่ขอให้เปรี้ยวๆจะได้มีเรี่ยวมีแรงนะคะแต่ขนาดนั่งรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ยังขนาดนี้เลยนะคะถ้าไปนั่งรถปิกอัพรถเก๋งโอ้ยรถตู้ยิ่งไกลเลยค่ะทุกคน <laughs> บอกได้เลยว่าเกียมถุงมาเยอะให้ได้เขาก็เกียมมาเยอะๆนะคะทุกคนแล้วค่ะแต่ว่าสมกับคุ้มค่ากับการมาจริงๆนะคะทุ่มมาสุดตัวเลยนะคะทุกคนตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะตั้งใจที่จะมาพาน้ำหนาวหลงโทษทีนะคะที่เขาน้ำหนาวแล้วก็สะพานห้วยตองนะคะที่ตีจะไปนะคะสะพานห้วยตองแล้วก็ภูทับเบิกนะคะภูทับเบิกถ้าต่อได้ก็ว่าจะไปเขาค้อนี่ถ้ามันไม่ค่ำก่อนนะคะเพราะว่าต้องกลับบ้านก่อนนะคะต้องกลับบ้านมาถึงที่นี่ก็ถ้าจะถึงสะพานห้วยตองก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะเนี่ยประมาณ4 โมงกว่าแต่ว่านะคะทุกคนเขาอุ้ยสวยงามสุดยอดเลยค่ะทุกคนเป็นตาสะออนมากเลยนะคะเป็นตาสะออนจริงๆเลยนะคะโอ้โหสวยจริงๆเลยค่ะความงามนะคะความงามงามจริงๆนะคะดูภูเขานะคะทุกคนข้างหน้าเราจะวิ่งรถนี้ตามร่องภูเขานะคะตามร่องภูเขาสองข้างทางจะเป็นภูเขานะคะข้างนี้จะเป็นภูเขานี่ข้างซ้ายมือจะเป็นภูเขานะคะตอนนี้ข้างนี้ก็เป็นภูเขาเหมือนกันนะคะ นะคะกำลังเข้าซอกเขาเรียกว่าซอกภูเขาหรือว่าซอกหินนั่นแหละค่ะโอ้ตีก็พูดไม่ถูกนะคะพี่ๆเพื่อนๆก็ดูกันเอานะคะตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะนั่นแหละค่ะมันสวยงามจริงๆมันสวยงามมากเลยนะคะเพราะว่าสองข้างทางทำได้ยังไงทำได้จริงทำได้เก่งทำได้สุดยอดมากๆเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะสองข้างทางเป็นภูเขาทั้งนั้นแล้วก็วิวก็สวยอากาศนี่เย็นแบบเรานั่งรถมอเตอร์ไซค์เครื่องเนี่ยถ้าอากาศร้อนเราจะเหนื่อยมากๆแล้วก็จะเพลียมากๆอันนี้เราไม่ค่อยเหนื่อยสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอากาศมันเย็นมันทำให้เรามีความสดชื่นในตัวนะคะบอกได้เลยใครจะขึ้นมาให้ใส่เสื้อกันหนาวหลายๆตัวนะคะใครจะขึ้นมานะคะให้ใส่เสื้อหลายตัวหน่อยนะคะอย่าใส่เสื้อแขนธรรมดามานะคะต้องใส่เสื้อกันหนาวอย่างเดียวนะคะเพราะว่าอากาศมันเย็นมากจริงๆเย็นจริงๆเลยนะคะนะคะเราจะแล่นวิ่งรถตามเลาะเลียบเนี่ยค่ะตีนเขาไปแบบนี้เลยค่ะไม่ใช่ตีนเขานะอยู่เทิงภูเขานั่นแต่ว่านี่ค่ะอยู่เลาะเลียบเขาไปเลยนะคะนี่ค่ะแต่การขับรถต้องระมัดระวังนะคะช่วงนี้ถ้าช่วงหน้าฝนนี่ฝนตกนี่ทางจะลื่นแล้วก็อาจจะมีหินมีดินอะไรไหลเจือนลงมาลัดทางก็ได้นะคะนะคะถนนอุ้ยพี่ๆน้องๆทุกท่านสวยมากๆสวยจริงๆนะคะสวยจริงๆเลยค่ะโอ้โหสวยมากเลยค่ะทุกคนนะคะไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะเป็นบุญตามากๆที่ได้มาเห็นตีไม่เคยคิดว่าตีจะได้มาเห็นแบบนี้เลยนะคะตีไม่นึกเลยนะคะจะมาเห็นของสวยๆงามๆขนาดนี้นะคะทุกคนงามมากสวยมากอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะทุกคนทำได้ดีมากๆเลยนะคะงั้นคลิปนี้ตีก็คงขอจบเพียงแค่นี้นะคะ